เสียเสียปานกูเริน
อนุญาตรับประทานอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับ อาหารที่เราตักข้าวทุกเม็ดนะครับ อาหารทุกอย่างนะครับ ถ้าเราคิดว่าทานไม่หมดก็ไม่ต้องตักเยอะนะครับ แล้ววันนี้นะครับสองกลุ่ม ล้างจานนะครับ เราจะแบ่งเวรกันวันนี้เอากลุ่มกลุ่มผู้ชายก่อนกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสอง ล้างจานนะครับ ล้างจานเอ๊ะมันเยอะ สองกลุ่มไม่พอเพราะว่าเราเข้าไปหลายคนอยู่เรา กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองครับ เชิญทุกท่านรับประทานอาหารครับ เสียปันอยู่เริ่มเสียก็เสียเสีย เชิญเลยครับ
บทเพลงนี้ พี่พี่ ขอมอบจากหัวใจ ให้กับน้องๆทุกคนใน บางคนกำลังจะตักยำ แต่พอหันมามองพี่ๆแล้ว อาจจะกินไม่ลงก็เป็นได้ วันนี้เรามาเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับน้อง แต่ดูสีหน้าน้องๆแล้ว
สีเงา ฝากไว้กับพี่น้องชาวปากกูพี่น้องประเทศนะคะแล้วมาสุขุสุขนแบบอีสานพื้นบ้านพื้นบ้านของเราฝากไว้ก็แล้วกันค่ะ
โสบีก็แล้ว เซิร์ฟก็แล้ว ยังไม่ได้รับความสนใจจากน้องๆจนกว่าอาหารข้างหน้าจะหมดนั่นแหละน้องก็ถึงจะตบมือให้เรา
ไปหนอบอกปันน้ำมาถึงแล้ว
จนกว่าพี่เลี้ยงจะกินอิ่มนั่นแหละ เขาถึงจะพาน้องมาสนใจเรา
เที่ยวเอาไว้ซอ
ทำงานก็ทำงานกันต่อไป
หายใจเอ้ยหายใจเอ้ย
ขอบคุณกลุ่มนี้มากๆเลยกลุ่มอะไรจ๊ะชื่อกลุ่มอะไรจ๊ะ ชาวร็อกอาวุโสน่ารักที่สุดอ่ะ รวมเพลงยอดเยี่ยม เปิดเพลงแบบนี้ขึ้นมากลุ่มไหนที่มีความสุขที่สุดดูแล้วน่าจะเป็นกลุ่มแม่ครัวมากกว่า แม่ครัวอัดอั้นมานานแล้ว
ใจแฟนไอ้น้องฉันคือฟังดีสามัคคีน้องฉันกันสามารถฉันบอกกันตัวแฟนบอกกันชัวชัวมีหัวยิ้มดาวใสกันหาย
และแล้วกลุ่มคัมเลอร์ก็ได้เดินออกจากค่ายไป ยังพยายามต่อไป ถึงแม้ว่าจะต้องกิ้งอีกสักกี่รอบ ต้องม้วนหน้าอีกสักกี่ครั้งกลุ่มไหนคะกลุ่มไหน อ่ะเปลี่ยนอารมณ์ไปอย่างรวดเร็ว โอ้ ย อ่ากลุ่มไหนกินอิ่มแล้วตบมือได้ตบมือส่งเสียงได้ส่งเสียง ช่วงเวลาดีๆก็
เอาเลยครับจุดไฟเผาเลยครับ เพลงเพลงนี้ให้ไม่ทั่วจริงใจ ฝากฝากไว้ให้ไม่ทั่วทุกคนเพลงเพลงนี้ให้ไม่ทั่วจริงใจ ฝากฝากไว้ให้ไม่ทั่วทุกคนพวกเราเป็นคนโชคดีได้มีของดีทุกมือด้วยกันพวกเรานี่แหละภูมิใจที่ร้องเพลงไปของคุณแม่ครัวดีใจได้ร้องเพลงนี้เพื่อเชื่อไมตรีชื่นชมสุขสันต์คิดแล้วก็น่าปลื้มใจเพราะมีทีไรก็อร่อยทุกทีก็อยากขอบคุณให้ดังๆได้ไหมพวกเราภูมิใจมาช่วยกันร้องเพลงเพลงเพลงนี้ให้แม่ครัวจริงใจ ฝากฝากไว้ให้แม่ครัวทุกคนนะครับพูดพร้อมกันนะครับเสียเสียเกอเว่ยสูเสือนะครับ ยังไปหาท่านปันจุเรินนะครับปันจุเริน มานมานยง